ลูกไล่เหรอ ฟังดูแล้วเหมือนเธอเป็นลูกหมาที่คอยวิ่งตามหลังเขาเลยอ่ะ
หมายความอย่างนั้นจริงเหรอ
เขาพูดแบบนี้ได้ยังไงเกินไปแล้วนะ
ฉันก็ไม่ได้สนิทกับคุณเขอซินสักเท่าไหร่อะนะ เขาพูดใส่ฉันแบบเนี้ย ฉันก็รู้สึกแปลกๆอะ ฉันรู้ว่าความสามารถของฉันกับอาจารย์น่ะมันต่างกันมาก แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นลูกไล่นี่นา ฉันไม่ใช่ลูกหมาที่อาจารย์เลี้ยงไว้สักหน่อย
หลงกลซะแล้วล่ะ
ฮะ หลงกล
เออยายเขอซินนั่นน่ะจะทำให้เธอรู้สึกว่าเธอน่ะไม่คู่ควรกับนายคนที่ชื่อว่าจือเถียนอะไรนั่น
แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย
อุ้ยเธอเนี่ยไม่ได้โง่แบบธรรมดาธรรมดาเลยนะก็เพราะยายเขอซินนั่นน่ะเขาเห็นเธอเป็นคู่แข่ง
คู่แข่ง
อืม อืมก็ใช่อะสิ
ไม่หรอกมั้งฉันกับอาจารย์ไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย
ฮะ โอ้ยยังจะบอกอีกว่าไม่มีอะไรอ่ะ ทุกครั้งที่เธอเห็นเขานะใจก็เต้นรัวเป็นกลองเลยไม่ใช่เหรอแหม นึกว่าพวกเราน่ะไม่รู้หรือไง
ไม่ต้องอายหรอกนะ
แฮมในตู้เย็นนะ แล้วก็น้ำสลัดด้วย
ค่ะ อาจารย์หมวกเอียงแล้ว
ฮะ เออ
เออฉันช่วยจับให้นะคะ
อืม
เออ
ของโต๊ะไหนเนี่ย
โต๊ะเจ็ดค่ะ
อืมโต๊ะเจ็ด
อืม
เขียนด้วยสิ
อืมค่ะ ขีดด้วยสิขีดด้วยสิ
นี่ เฮ้ย นี่
อืม
ทำงานสิ
ค่ะ ในห้องครัวเล็กๆทุกวันเราเดินสวนกันเกินร้อยครั้ง แต่ละครั้งไม่แทรกไปด้วยเหงื่อ ก็สบู่ กับน้ำมันสลัด ไม่โรแมนติกเลยสักนิดเดียว แล้วจะนับเป็นบุพเพภาษาอะไร
โอ้ยเวลาหิวนี่มันทรมานที่สุดเลยนะ
อืมหิวจะตายอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
เมื่อไหร่จะเสร็จ
รอตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
นี่เราเดี๋ยวนะจะเสร็จแล้วเตรียมชามได้เลย
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเตรียมไว้นานแล้วเนี่ย
โอ้ใช่หิวจะแย่อยู่แล้ว
รอแต่เธอนั่นแหละ
ได้ได้แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
หิวจะตายอยู่แล้วอ่ะ
อีกเดี๋ยวเดียวนะ
วันนี้กับข้าวเยอะเป็นพิเศษเลยคงไม่ใช่จำวันเกิดฉันได้นะ
ดูพูดไปได้นี่นี่คิดมากไปแล้วร้านที่
ฝันไปเถอะยะ
หืม
จือเถียนทำงานกำลังแต่งร้านใหม่เขาก็เลยเคลียร์ตู้เย็นเท่านั้นคิดมากไปได้แมว
อืม
นี่
นะ
เจ๊เถียนทำแบบนี้เกินไปแล้วเห็นท้องพวกเราเป็นถังขยะไปได้
งั้นแกก็ไม่ต้องกินเก็บชามไปเลยปะ
เฮ้ยเป็นถังขยะฉันก็ยอมนะอืม
อืม
อ๋อไปหุ้ยมาแล้ว
ชิ ฮะ
อืม
ไปหุ้ยมานี่มาไปหุ้ย
อ๋อพี่ถัง
ฉันจะบอกให้นะ
พี่ถัง
เดี๋ยวพอทำเสร็จน่ะ
อ๋อ
พยายามตักล่างๆหน่อยนะของดีๆมันจะอยู่ด้านล่างเข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะหมอใช่กุยเหย่สวัสดีค่ะ อาจารย์จือเถียนเนี่ยชอบมาที่นี่ทำอาหารให้ทุกคนกินอย่างนั้นเหรอคะ
ใช
ใช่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 
่ทุกวันตลาดของเราเนี่ยจะเหลือของเยอะแยะไปหมด
ใช่
อืมอืม
แค่เอามาล้างทำความสะอาดก็ยังเป็นของดีอยู่เลยจือเถียนบอกว่าถ้าไม่เอามาใช้ก็เสียดายเป็นการทำผิดต่อชาวนากับคนเลี้ยงหมูน่ะจริงไหมพวก
อืม
ใช่
เสร็จ
เรา
ถูกต้องถูกต้อง
แล้ว
อืมฮะ
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวข่าวดีมาแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วมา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 
อ๋อ แล้วเสร็จแล้ว
อุ้ยนี่กุยเหย่อย่าผลักฉันสิทำไมแกถึงได้วิ่งเร็วแบบนี้นะฉันกินก่อน
อุ้ยถอยไปสิถังถังเธอก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะทั้ง
อืมเดี๋ยวสิ
อุ้ย
ปีแล้วเธอเนี่ย
โอ้โหนี่ยังมีชามยังก็แย่งกันนะ
ตอนกินมีใครรักษาฟอร์มกันบ้างเล่า
แล้วสา
แย่ง
อุ้ย
ฟอร์มกันบ้างสิ
ฉันตลอด
อย่าแย่งฉันอย่าแย่งฉัน ฉันกินก่อนอย่า
บ้าเธอแย่งฉันตลอดทุกงาน
เอ้นี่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 
อืม
เดี๋ยวแย่งกันนะ
เธอไม่สบายแง่ๆเลยทำไมไม่ไปแย่งกับพวกเขากินล่ะฮะ
อืมคงจะแย่งไม่ทันหรอก
ฉันก่อน
แล้ว
อร่อยมากเลยเนาะ
ดี
เป็นอะไรไปเนี่ย
ฉันอยู่ข้างๆทำให้อาจารย์อึดอัดมากใช่หรือเปล่าคะ
เอาเหมือน
นี่นี่นี่ชิ้นนี้
เอ้ยหมูอยู่
ชิ้นชิ้นนี้
น่าเบื่อจะตายอะ
อืมหมูชิ้นนี้ใหญ่ดี
เออก็ไปตับ
แล้วคุณมาทำอาหารที่นี่ทุกวันไม่เบื่อเหรอคะ
เดี๋ยวแยก
ของวางทิ้งไว้ก็เสียเปล่าเนอะตอนแรกก็กะว่าจะทำแค่ครั้งเดียว แต่พอฉันเริ่มเข้าหน่อยเพราะนั้นก็ตามตื้อไม่เลิกจะให้ทำไปเรื่อยๆนะ
อืม อืม
จานก็ไม่ได้ล้างผักก็ไม่ได้ซื้อพวกเขาเอามากันเองก็เลยต้องทำให้กินกันหน่อยเนอะ
อืม อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฉันมั่งฉันมั่ง
มา
นี่ฉันรู้ว่าเธอผอมแห้งแรงน้อยแย่งไม่ทันเอาไปเลยชามใหญ่จ้ะ
อ่ะแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ถัง
แล้วของผมเล่า
โทษทีนะจ๊ะไปเอาเอง
ไปเอาเองเหรอโอ้โหเจ๋งเลย
อืม ปลาวันนี้เนี่ยยังสดๆอยู่เลยนะ
ค่ะ
อืม
นี่แกสองคนที่เกินไปแล้วนะมันอะไรกันเนี่ยฮะสองคนเนี่ยฮะ
นี่นี่ขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทางหน่อยนะ
ทำไมเล่า
โอ้ยเธอก็เอาด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
เบียดนั่นน่ะ
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
มาแย่งกับพวกเราทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
ก็จะไม่แย่งอะไรเล่า
อ่ารีบถือโอกาสตักอ่ะ
ผมต้องแย่งแล้วล่ะอันนี้เครื่องหายไปไหนหมดเนี่ยฮะ
เออนี่
โอ้โห
อ่ะนี่นี่แล้วก็นี่ฉันพอแล้วฉันพอแล้วเอาเอา
มาช้าช่วง
อืม
เอาเอา
น่าจะพอตั้งนานแล้วนะ
อื ม
ฝีมือคุณเจอเถียนนี่อร่อยจริงๆนะเนี่ย
อืมปลาวันนี้ก็สดมากเลยนะ
ใช่สิ
ครั้งแรกที่เจอเขา ก็เพราะได้กินซุปที่เขาทำ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นตามมา ก็ไม่ใช่ความบังเอิญแล้ว ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึง ไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็น สิ่งที่ฉันเลือก ฉันเลือกที่จะอยู่ข้างๆเขา ทำของพวกนี้ก็เพื่อให้พวกเรากิน
แต่ละคนไวจริงๆเลยแย่งกินแบบเนี้ยไม่เหลือคนหนึ่งกินบ้างเลยอ่ะดูสิ
หมอใช่กับเขาน่ะอยู่ตรงนั้นสองคน กินไปไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวก็กลืนลิ้นตัวเอง
ตอนแรกคิดว่าจะได้เดินทางกับอาจารย์ได้เห็นอาจารย์ในอีกแบบหนึ่งในที่ต่างๆออกไปไม่ใช่แค่ในห้องครัว แต่ว่า ดูเหมือนเขาจะดูต่างออกไป รอยยิ้มแบบเมื่อกี้ฉันไม่เคยเห็นเลย
สองคนเนี่ย คงจะไม่ได้คบกันจริงๆแล้วนะ
วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เธอรู้ไหมฉันเคยเจอร้านร้านหนึ่งตรงเขตตะวันออกน่าสนใจดีเป็นร้านเล็กๆดูอบอุ่นให้ความรู้สึกคล้ายๆ Little Bear เลยล่ะ แล้วก็เห็นสภาพแวดล้อมแถวนั้นฉันว่าน่าจะเป็นแบบ business lunch คงจะไปได้สวยนะ
อืม
ขอแจมด้วยคน เห็นอ้วกคนเดียวเหงาเลยอ้วกเป็นเพื่อน อ้าว นี่ใจลอยไปถึงไหนอะ
เปล่านี่ ฉันกำลังมองคุณเขอซิน ฉันรู้สึกว่าคุณเขอซินน่ะดูดีจังเลย
ฉันว่านะ ต่อจากเท่าแก่ อาจารย์ก็ เป็นอีกคนที่จะหลงเสน่ห์คุณเขอซินอะนะ
คงอย่างนั้นมั้ง
มืออะไรอยู่เนี่ย เธอหน้าแดงแบบนั้นน่ะ คราวหน้าน่ะอย่าแช่นานนักเดี๋ยวจะเป็นลมนะ
ช้างไปหุย เธอหลับตาทำไมเนี่ยเบื่อจริงๆเลย โอ้ย หรือว่า ฉันคิดอะไรกับอาจารย์เนี่ยโธ่เอ้ย